สวัสดีครับ ผมนายฉัตรภูมิ หมานจันทร์รหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าหก ชั้นสปกสองทับสาม วันนี้จะมาเขียนวงจร interrupt จากภายนอกนะครับ โดยโปรแกรม ไอ เอส นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเปิดโปรแกรม ไอ เอส ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ตัวที่จะใช้ในการต่อวงจรผมได้เลือกมาหมดแล้วนะครับ ที่เราจะใช้ตัวแรกก็เป็น พี แอล ซี นะครับ แล้วก็สวิตช์ครับ เปลี่ยนทิศทางเพื่อให้สะดวกต่อการต่อในวงจรนะครับ ตัวต่อมาที่เราจะใช้ก็คือ อาร์ อี เอส นะครับ หรือว่าตัวต้านทานนั่นเองนะครับ ก็เปลี่ยนทิศทางเหมือนเดิมนะครับ ต่อวงจรแล้ว ตัวต่อมาที่จะใช้ในวงจรนะครับ ก็คือกาวครับ ต่อกาวเลยครับ ก็ power ด้วยนะครับ ต่อเข้ากับขาหกครับ ก็ต่อ พี แอล ซี เข้ากับตัวต้านทานอีกตัวเลยนะครับ นำหลอดมาวางครับ ต่อตัวต้านทานเข้ากับหลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เพิ่มกราวให้ด้วยครับ ก็วงจรก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเขียนโค้ดนะครับ เข้ามาที่โปรแกรม พี ซี ดับเบิลยู นะครับ กดที่ Built in นะครับ เพื่อทดสอบ โค้ดนี้จะเป็นโค้ดที่ผมเขียนไว้แล้วนะครับ ศูนย์ error นะครับ เท่ากับว่าไม่มีข้อผิดพลาดในโค้ดเรานะครับ กดที่ พี แอล ซี ครับ เปลี่ยนค่าเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็นำโค้ดเรามาวางเลย หาไฟล์ที่เราเก็บโค้ดไว้นะครับ Open ครับ แล้วก็กดโอเคครับ ต่อไปมารันวงจรนะครับ คลิกที่สวิตช์ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ